ข้างนอกก็ได้นอนน้ำเนาะ มาพี่ชายแล้วมันไปกินน้ำกระท่อมน้ำเขา
ทางเข้าทางแรกนะครับ นี่เป็นไง นี่ครับ เป็นสะพานปูนนะครับผม มันก็จะมีวิวสวยๆให้ดูครับนู่นครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ
ถ้าต้นกล้วยอย่างที่ไงเถอะ
ไหน กล้วยป่า
โอ้ยใช่ไปเลยนะ
อืม โอ้ ไกลครับผม ไกล อ่ะเดี๋ยวให้ดูแค่นี่ฮะ ไม้สวย สวยครับผมภาพสวยๆเก็บภาพสวยให้ดูครับผม เก็บภาพสวยๆให้ดู สวัสดีครับ มาพบมาเจอกับช่องผู้บ่าวสตึกนะครับ วันนี้พามาเดินขึ้นเขา วัด ตะแบก วัดตะแบก จังหวัดชลบุรีนะครับผมวันนี้วันพระมาทำบุญเสร็จก็เลย จะเดินขึ้นไป ชมสะพานกระจกครับแต่เขาบอกว่าช่วงนี้ งดงดงดให้เข้าชมครับผม เราก็คงจะได้ขึ้นไปแค่ ตรงปากทางครับไม่ได้ขึ้นไปตรงสะพานกระจกนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูครับว่ามันทางขึ้น ง่ายขนาดไหนยากขนาดไหนครับ อันนี้เราเดิน เดินผ่านมา เราไม่ได้ขึ้นทางบันไดนะครับเราเดินอ้อมทางลาดนะครับ เราจะให้ดูทางลาดนะครับ นี่ครับคือทางลาดครับผม แต่ก็ไม่ทางลาดนี้ครับลาดคอนกรีตไว้แต่ว่าโคตรชันเลย เดินขึ้นลำบากครับผม แนะนำว่าใครที่จะมาคนอ้วนๆที่จะมาแนะนำก็ แนะนำว่าต้อง ร่างกายต้องพร้อมครับ ไม่งั้นก็เหนื่อยหน่อย ยิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้ด้วยโอ้ยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่ครับผม ดูกับผมนะครับครับชันขึ้น ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชันครับอันนี้โคตรชันเลยครับ สี่สิบถึงเก้าสิบองศาได้ครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหโคตรชันครับเนี่ย นี่ก็เหนื่อยหอบนะครับ นะ ใกล้ถึงสะพานเราจะให้ดูอีกทีนะครับผม
เออ ช่วยชีวิตมันหน่อยเร็ว
นี่ครับแล้วเราก็เดินมาถึงครับ จุด สะพานเขาเรียกสะพานอะไรนะ สะพานกระจกใช่ไหม
ไปทาง
สะพานกระจกนะครับนี่นี่ครับ แต่ว่าเข้าไม่ได้ครับตรงตรงที่เป็นกระจกนี้เข้าไม่ได้ครับ เข้าได้แค่นี้ ถึงแค่ตรงเนี้ยตรงที่มีอันนั้นอยู่ครับ เขาบอกว่าเข้าไปได้แค่ครึ่งเดียวแค่ถ่ายรูปเขาบอก นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ นี่ครับ ถือมาแต่ข้างล่างครับข้างล่างตรงนู้น เพื่อจะผูกตัวนี้นะครับอ่ะ อธิษฐานแล้วก็ผูกเอาน้ำมาแล้วถือให้ อธิษฐานก่อนก็หันหน้าไปทางนี้ดิหลวงพ่อโสธรทางนี้
เอาเหรอ
ข้างบนเนี่ยนะครับจะเป็นหลวงพ่อโสธรจะมีสะพานขึ้นครับเดี๋ยวเราเรายังไม่ขึ้นไปนะครับนี่ครับดอกไม้เราจะขึ้นไป ไหว้ท่านนะครับ อธิษฐาน รางวัลที่หนึ่งไม่ต้องขอนะเพราะเลขท้ายสองตัวก็พอแล้ว นะครับ สวยครับสวยวิวก็สวยครับเนี่ย แต่ว่านู่นครับตรงสะพานกระจกเขาไม่ให้เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับเราบูชา สายนี้เสร็จนะครับเราสามารถเอามาผูกข้างบนนี้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องผูกสะพานข้างล่างก็ได้นะครับ พี่คนที่เขา ให้บูชานี่เขาแนะนำมาครับผม เดี๋ยวจะพามาดูครับผม นี่ครับสะพานกระจก เห็นไหมครับ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ นะ น่าจะมีที่นั่งคอยนะครับเพราะเขาจะกำหนด กี่คนกี่คนเข้าได้นะครับผม เด็กที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเข้าฟรีนะครับผม โอ้โหใหญ่พอๆกันกับต้นไม้เลยเนี่ย
ผูกให้หน่อยได้ไหม
ผูกใส่ใบมันก็ได้นี่
ก็ผูกไม่ถึงอ่ะน้องใบก็อยู่สูงเกิน
เอาไม่ฝั่งนี้นี้ก็ได้ทางไหนก็ได้แต่ ผูกได้ไหม ภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
โอ้ยไม่ได้มีวาสนาอยู่สูงกับเขาหรอก
อืม ต่ำๆนี่ไงกิ่งมันหักแล้วเนี่ย
ไม่กี่
นี่เอาเนี่ยผูกนี่นี่เอา
โอ้ยหลายใจ โอ้ยนี่ละผูกนี่ละตั้มๆนี่ละวะ
เออแล้วอีกอย่างนะครับ ไอ้ผ้าแต่ละสีนี่ก็มีความหมายของมันนะครับ เขาเขาเขียนไว้เขาจะเขียนไว้อยู่ตรงที่เราบูชานะ สีแดง สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน สีขาวใช่ไหม
ส้ม
มีสีส้มไหม
ขาว
เนี่ยมีแดง แดง น้ำเงิน เหลือง ส้ม แล้วก็ขาว มีสีขาว มีสีขาว
ห้าสีอ่ะ
ห้าสีใช่ไหม มีทั้งหมดห้าสี
แต่ละสีจะมีความหมายแตกต่างกัน นั่นเหรอน้ำทะเล
แม่นั้นอันนั้นเป็นอ่างเก็บน้ำ มืด ครับแล้วผมจะพาเดินขึ้นไป ไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน โอ้แต่ว่าบอกได้คำเดียวครับทางโคตรชันอะ นี่ครับทางขึ้นนู่น ไม่รู้จะถึงตอนไหนเนี่ย โคตรชันเลย
อ้าวลืมน้ำ
น้ำอะไร
<laughs> น้ำขวด
น้ำขวดอยู่นี่
ไม่ได้ถือมา
นี่น้ำขวดอยู่นี่
ไม่ใช่น้ำโค้ก
นี่น้ำโค้ก
<laughs> เอาละเอาละ
<laughs> นี่น้ำโค้กนี่มันเรียบเลย นี่ครับอีกนิดเดียวครับจะถึงยอดครับยอดปลายยอดของเขา ครับชันไม่ชันดูนะครับเนี่ยเอาผมให้ดูข้างล่างครับเนี่ย ดูข้างล่าง นี่นะครับ ไกลไหมครับผม ไปสู้อีกอีกหนึ่งใจ เกือบง่ายหลังนะ ไปแล้วครับ นางผีเสื้อสมุทรขึ้นไปแล้ว มาดูครับข้างบนเขาบอกว่ามีพระหลวงพ่อโสธรอยู่ข้างบน จะสวยงามขนาดไหน ไป
นี่แม่
ได้เลขเลย
เลขหกหรือเลขเก้าวะ เลขหก
เลขหก ครับ เราเดินเข้ามาข้างในก็จะมีพระพุทธรูป หลวงพ่อโสธรนะครับให้เรากราบไหว้นะครับแล้วก็มีเซียมซี ชิมซีให้เราเสี่ยงนะครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ได้เบอร์อะไรเบอร์หก ได้หมายเลขหก ครับสำหรับคลิป พาเดินเที่ยวเขา วัดหนองตะแบกก็ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะพาไปไหนเดี๋ยว เดี๋ยวจะลงให้ดูเนาะ
อยู่ด้วยกันก็ต้องติดหน้ากากคุยกันนะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย นี่ครับทางข้างหลังที่เราเดินขึ้นมาครับผม มันมีทางบันไดอะถ้าขึ้นทางบันไดนี่จะเร็วกว่า มันมีทางลาด ไปเดินต่อ